ฮัลโหล ฮัลโหลลูกหลับฝันดีไหมลูก หลับฝันดีไหมหิวเหรออุ้ยเดี๋ยวไม่ให้นะคะเดี๋ยวไม่ให้ เดี๋ยว ดูใครดูใคร จะเอ๋ อุ้ยกลับมานอนบ้านแล้วเมื่อคืนเนี่ยฮะ ทำไมไม่กลับบ้านทุกคืนลูกเมื่อคืนกลับมาบ้านแล้วลูก โอ้ยหลับฝันดีไหมเราอะ หลับฝันดีไหมครับหิวยังลูก หิวยังครับหิวยังลูกเหรอ รักจังเลยเนี่ยฮะ มากินข้าวไหม จะมาไหมเราอะ ฮะ มาเร็ว นี่ เทแล้วนะ เร็ว แหมยิงอีก ยิงอีกเอาวางให้หมดเลยนะลูกนะ นอนกระดิกหางอยู่นู่น นี่ นี่ เร็ว มาเร็ว ไม่มาหมดนะ แต่ก็ไม่หมดหรอกเพราะว่าตัวเนี้ยเขากินนิดเดียว ตัวนี้เขากินนิดเดียว พอตัวนี้หยุดกินแล้วตัวนั้นก็จะมาหม่ำเกลี้ยงเลยนะคะแล้วก็จะไปข้างนอกนี่คือกิจวัตรประจำวัน อร่อยไหมลูก เดี๋ยวบริหารร่างกายให้ต่อนะ นั่นไง นั่นไง เสด็จลงมาละ ใช่ไหม ฮะ เสด็จลงมาละแล้วหนูก็จะหม่ำหมดเลย หม่ำไม่หมดเลยนะลูกไม่เป็นไรไม่ว่า ไปโน่น แม่ไปดื่มกาแฟก่อนนะ ดูดิ น่าสงสารเนาะ จะเข้าห้องน้ำลูกเนี่ยขาก็ลากเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยนะ ลากเข้ามาอย่างเงี้ย สองขานี่ก็จะอยู่อย่างนั้นอะ บางทีมันก็เกะกะเนาะ เพราะเขา ไม่สามารถที่จะบังคับสองขานั้นได้นะสงสารจังเลยลูกเอ้ย เวลาออกไปก็เขี่ยเอาก้อนนี้ออกไปด้วยซึ่งแม่ไม่ว่าหรอกแม่เก็บกวาดแต่สงสารหนูลูก ก็เลยเอา เนี่ยส้วมเขาเนี่ยเอาไว้ใกล้ๆที่สุด เพื่อที่เขาจะได้สะดวก กินนอนแล้วก็ขี้ตรงนี้ แต่เขาก็ไปทั่วนะทั่วบริเวณบ้านเนี่ย เขาก็ไปทั่ว ลูก ปูปูเลยลูกปูปูเลยปูปูเลยเดี๋ยวแม่เก็บให้นะ ปูปูเลยนะลูกนะ ปูปูนะคะเดี๋ยวแม่เก็บให้ลูกแม่ไม่ว่าเดี๋ยวแม่เก็บแล้วแม่กวาดนะลูกนะ ยังดีนะที่เขาแบบ ปวดอึปวดเยี่ยวเขาก็รู้สึกแล้วเขาก็มาส้วม เห็นบางของบางคนนะอยู่ใน TikTok หรืออยู่ใน YouTube เนี่ย ต้องใส่แพมเพิร์สอ่ะ อันนั้นก็ลำบากเลยเนาะ แต่ดีตัวนี้ของเราเขายังมีความรู้สึกเขายังทำธุระเองได้ เหนื่อยไหมลูก ทำแบบทุลักทุเล เนาะ เฮ้ยลูก เดี๋ยวแม่ตักทิ้งนะลูกนะ เป็นให้ทุกอย่างเลยนะลูกนะ ไม่กินแล้วเหรอลูกกินแล้วเหรอ เนี่ยเวลาเขาเข้าไปในนี่เวลาเขาออกมาอันนี้ก็ติดออกมาด้วยเพราะว่าขาหลังเขาแบบมันบังคับไม่ได้มันก็ลากเอาก้นนี่ออกมาด้วย ต้องตักทิ้งทุกวันนะคะ เพราะว่ามันต้องเปิดฝาเอาไว้ให้เขา เป็นให้ทุกอย่างแล้วนะ หายไวๆนะลูก แล้วก็ปิดดีๆแล้วก็เอาไปทิ้งมันจะได้ไม่มีกลิ่น เนี่ย โอเคนะคะ